HardRain ก็เป็นเรื่องราวของทอมและชาลีค่ะ เจ้าหน้าที่ขนเงินออกจากธนาคาร เกิดอุบัติเหตุน้ำท่วมระหว่างทางค่ะ จึงทำให้รถสัญจรไม่ได้ แต่จู่ๆค่ะ เกิดมีกลุ่มชายแปลกหน้าบุกทำร้าย เพื่อที่จะหวังเงินสดมหาศาลในรถค่ะ พวกเขานะคะจึงต้องหนีและก็เอาเงินไปแอบซ่อนไว้ค่ะ จนกลายเป็นการไล่ล่าสุดโหดท่ามกลางกระแสน้ำที่กำลังถล่มหมู่บ้านค่ะ เป็นหนังที่ฝนแม่งตกทั้งเรื่องจริงๆค่ะ ฉากแอคชั่นไล่ล่ากันคือสนุกมาก ใส่เต็มใส่หนักแทบทั้งเรื่องค่ะ ท่ามกลางกระแสน้ำท่วมและฝนที่กำลังตกอย่างกระหน่ำลงมาแบบต่อเนื่อง เอาจริงๆนะคะ มันก็เป็นหนังปล้นธรรมดาเรื่องนึงอะค่ะ ที่สร้างความลุ้นได้ตลอดในการเอาตัวรอดของพระเอก ที่สำคัญนะคะ หนังเรื่องนี้ค่ะยังมีการสับขาหลอกให้เราเข้าใจตัวละครบางตัวผิดไปค่ะ